รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ อีกไม่นานครอบครัวของเราที่มีลูกเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็จะได้ฟังผลกันแล้ว ผลจะเป็นอย่างไรหลายคนก็คงจะมีความกังวลอยู่ วันนี้วิทยากรของรายการรักลูกให้ถูกทาง จะพูดถึงเรื่องที่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ อยู่ในสภาวะที่พูดกันถึงการสอบ entrance อันนี้แล้วเนี่ย ในช่วงนี้ เรามาคุยกับลูกว่าจะคิดกันยังไงกันดี พูดคุยกันก่อนเลย ที่จะมีการฟังผลสอบกัน วันนี้เรามาฟังจากนายแพทย์สิริชัยหงส์สงวนศรี จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ปัญหาเรื่องการสอบ เอนทรานซ์นะครับก็ต้องมีคนที่สมหวังแล้วก็มีคนที่ผิดหวังนะครับก็สำหรับพ่อแม่ก็คิดว่า ลูกคงตั้งใจเต็มที่แล้วนะครับไม่ว่าใครในการสอบเนี่ยคงจะต้องตั้งใจเต็มที่ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าผลสอบจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยก็คิดว่าพ่อแม่เนี่ยคงจะมีส่วนสำคัญมากในการปลอบใจลูกถ้าเกิดลูกผิดหวังนะครับแล้วก็พ่อแม่ก็คงจะต้องยอมรับนะครับ ว่าการสอบเนี่ยมันก็มีทั้งได้และไม่ได้นะครับแล้วก็คราวนี้ พ่อแม่ก็ควรจะต้องรู้ว่า อาชีพทุกอาชีพไม่ว่าการที่เราจะทำงานอะไรหรือเรียนอะไรก็ตามเนี่ย ทุกอาชีพล้วนมีประโยชน์ต่อสังคมทางนั้นนะครับเพราะฉะนั้น การที่ไม่ได้คณะที่เราต้องการเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าชีวิตเนี่ยมันล้มเหลวเสียทีเดียวนะครับคราวนี้ส่วนประเด็นที่จะฝากสำหรับนักเรียนที่สอบนะครับก็คงคล้ายๆกับพ่อแม่เหมือนกันว่าในการสอบนี่ก็เป็นการแข่งขันอันหนึ่งนะครับเราก็คงจะมีทั้งสมหวังแล้วก็มีทั้งผิดหวังนะครับแต่ว่าถ้าเกิดในความผิดหวังครั้งนี้ก็ไม่ได้แปลว่าการที่คนที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้เนี่ยชีวิตทั้งชีวิตนี้เนี่ยมันจะล้มเหลวไปนะครับชีวิตเราเนี่ยยังประสบความสำเร็จได้ถ้าเรามีความตั้งใจนะครับ
ในลักษณะที่อาจารย์วิทยากรแนะนำมา ก็น่าจะเป็นเรื่องที่จะได้ไปรู้จักชีวิตของคนหลากหลาย ที่ทำอาชีพต่างๆ ที่ทำประโยชน์ต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆกัน แล้วก็มองถึงคนเหล่านั้นในสิ่งที่เขาทำให้กับสังคมในด้านดี ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องผ่านประสบการณ์ในมหาวิทยาลัยมาทั้งนั้น แต่ทุกคนถ้าตั้งใจดีก็จะมองเห็นด้านดีด้านงามของชีวิตได้ไม่ว่าจะอยู่ใน สถานะอะไรหรือกำลังทำอะไร พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน ผู้จัดจำหน่ายผ้าอ้อมเด็กโคโดโมะเนเปีย